ใครอยากหน้าสดและหน้าใส หน้าสวยปิ๊ง แม้กระทั่งท้องแล้วก็ยังไม่โทรมนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะแม่อีฟ
ตัวนี้นะคะเรียกว่าเซรั่มอีฟนะคะหรือว่าเซรั่มลกม้าตัวนี้เขาจะมี growth factor สูงมากนะคะเหมือนการเปิดสวิตช์ให้ผิวเป็นเหมือนตัวที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้มันดูกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งและที่สำคัญรูขุมขนกระชับด้วยอืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะพวกเราเนี่ยอายุ
ค่ะ
สามสิบ กว่ากันแล้ว ลูกสอง ลูกสามแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงสวยปิ๊งไม่มีโทรมเลยนะคะจากการใช้เซรั่มอีฟขวดนี้นี่แหละค่ะ
ค่ะ
และบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะ กล้าการันตีเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีสารอันตรายเนี่ยไปตรวจเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพบเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้คนละหนึ่งล้านบาทไปเลยที่กล้าการันตีขนาดนี้นะคะ
ว้า ว
เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะ ภายใต้มาตรฐาน อาเซียน จี เอ็ม พี นะคะ ผลิตเองใช้เองผลจากการใช้ก็อยู่ที่ตัวพวกเราเองด้วยนะคะนี่เลย
ใช่
คนนี้นี่แหละค่ะเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ใครอยากหน้าสวยใสปิ๊งนะคะ
ค่ะ
แบบพวกเราสั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ เซรั่มอีฟแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ